อันนี้มุมย่างกุ้งนะครับ เอาเบียร์เบียร์เบียร์ เอาแล้วเอาแล้ว จริงๆมันไม่ต้องเกาะห่วงยางมันก็น่าจะลอยอยู่แล้วนะ ไปแล้วไป ไอ้เหี้ยไอ้ เกือบเต็มหน้า
อย่าอย่าพึ่งไม่เอาพี่ก้อยอย่าพึ่งเดี๋ยวใครไม่มีใครดูลูกเดี๋ยวไม่ใคร
กูลืมบาร์บีคิวไอ้เหี้ยไม่
เปลี่ยนให้ลูก เหยียบให้เหยียบหลังให้
อ๋อพี่แอนอยู่
พี่แอนเล่นน้ำแล้ว
ลืมบาร์บีคิว
พี่แกมานี่มาวิ่งมาแกมันว่ายอยู่แค่นั้นมาว่ายตรงนี้มา
ไปเนี่ย โอ้ลึกอ่ะ เออ
น้ำ ว่ายไปว่ายกลับ
มันยังไม่เคยสำลักน้ำ อึ๊บเอาอึ๊บเอา อึ๊บอึ๊บเออสไลเดอร์เดี๋ยวขอรับ ไปถึงนู่น
ไปท่าไหนท่าไหนก็ได้ไปเร็วๆหนึ่งสองสาม
ไหนไล่ปุ๊บไปไหน
เห็นไอ้ปุ๊บมึงเดินมาอยู่อะ ครับบรรยากาศอะไรนะเดอะเดอะพูเดอะบูนะครับ จันทบุรีนะ เลยเรามากับครอบครัวแล้ว แต่คือ
เอาโต๊ะมากับพี่มาไหม
หาอนุวิทย์ไม่เห็นลงอ่ะ
ไม่เอาอะ
นวิทย์เป็นเมนวะไม่ยอมลง อะไรมาเร็ว มา
มีการบอกเป็นเมนเหรอ
เออคุณน้ำแก้ว อะไรอีก เอาเต้ยโดด เอาฮึบฮึ
ตัวมันเล็กไอ้เหี้ย มันลอยมันลอยมันลอย
แม่มันรู้จักกันนะ เอาวะโอ้ยเอาเลยเลยเอาเลย โอ้โห ไม่ใช่มันมันมันรู้จักเบรกมันรู้จักเบรก เดี๋ยวดิ ห้า
เออตีไป
พันห้า
แล้วหารกันดีเลยกูว่า
สนอเกิน มันแกล้งเรากัน
เออนั่นแหละแล้วมึง
แต่สามมันตื้นขาไม่ถึงนะ มึงกูได้แค่ห่วงชูชีพนะแต่ไม่เล่นได้เลย สองหนึ่งไป
เฮ้ยมาเหรอ ไป
เฮ้ย สุดยอด
แต่เจ็บไหมเจ็บมือเจ็บ
อะไร ไอ้ ให้มันไม่สบายไปเดี๋ยวกลับไปรักษา ไอ้เก เพลงมันเพลงมันอ่อนมากเลยมันมาไม่เร็ว บ้า
เฮ้ยมันไม่ยอมแพ้เลยว่ะ
เออ
มันเล่นจนนานแล้ว
เล่นนานเลยมั้ย
ทำเหมือนเซียนนะเองเนี่ยแม่งเพิ่งมาเล่นไม่กี่ทีเอง
เออเราเราช่วยกันจับเออได้ เอา เอา ปิดไฟ ปิดไฟนะผู้ป่วย เออมา ปิดไฟดิ
ปิดไฟหมดมันมองไม่เห็นมันถ่ายรูปไม่สวย
อ๋อเหรอ เออ
เฮ้ยมาอย่างงี้เฮ้ยมาอย่างงี้
เร็วๆให้เขาให้ไปเข้าไปวันนี้วันอะไรอ่ะวันนี้วันอะไรอ่ะ
โอ้กูหลับของกูทีเดียวเลย
ลงหน้าลงหน้า
เออ
ไม่รู้เรื่องเลย
นู่น ลูกเคยครับพี่ครับ
หมอยอีกหมอยอีก
เออ โอเค เอา
ไอโอ๊ต
อ่า
ปิดแล้วถ้าเป็นผู้หญิงร้องแล้วร้องนำเลยนำเลยลุยลุยนำเลยเดี๋ยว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 ขอให้ตุ๊กตานำให้เป็น เออหกเก้าต้องมาแล้ว นี่
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday to you ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
เอ่อ
ขอบคุณครับขอให้มีความสุขนะครับ
เฮ้ย
ขอบคุณมาก
เอาฟันออกย่างเป่าได้ป่ะ
เดี๋ยวมันปลอมไม่ใส่เค้ก
เออ
ก็ได้โอเค
เออ
ไม่
Happy birthday
Birthday to you
เค้กไม่แตกทีแล้ว ไม่เอาเค้กไม่แตกอ่า อ่ารอเค้กเค้กมารับเค้ก หนึ่งชิ้น
ครับแล้วครับแล้วครับ
อ่าขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่เพลงพี่เพลงพี่เพลงรับแทน พี่เพลงรับแทน
สวัสดีลูก
อ่าโอเคโอเคโอเค
โอเคไหนลูก
โอเคอ่าสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีลูกเอาเทียนออกก่อนนะ ยายลูกอ่า เอาห้าเลย
อันนี้ เอาไปให้แม่เอาไปให้แม่
เอาแม่แม่แม่ไปประดา ยายยาย
ยายยาย
ยาย ยายอ่าน อันไหนดีเลยเนี่ยขอบคุณครับ เอาทำมันได้เร็วๆเลย เอาพี่ อ่า จ้าเอามาโอ้โห แพ้ทุเรียนเราด้วย ฟังแล้วลูก
มันไม่งอมมากหรอนะอะไร ไม่งอมมากใช่ไหม
ไม่งอมมากอันเนี้ย
แต่แต่กินไม่ได้กินเบียร์ไปเยอะ
บ้านห้อง
เออ
บ้านยาไอ้ห้อง
เอาราดไม่เอาเลือดนะ
หนู
เข้าไปแล้ว
เฮ้ยขนมปังเราหมดความหมายเลยนะทุเรียนมา
ไม่เอาเลือดบอกเอาไม่เอาเลือด
กูไม่มีใครสนเค้กวันเกิดกูเลย ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องมาทำอะไรกันเนี่ย
เอาแบบไหน
เอาเอาปีเดียวกัน ตัวเด็กเปิด ปีเดียวกันปีเดียว เอามาเออเอาโอ้ยเดี๋ยวพี่แค่ได้ได้ได้
อ๋อ
เดี๋ยว เขา อะไรนะ เก้า สิบแปด
ใช่หรือ แม่วันที่อะไรอ่ะ
ปีเดียวกันเขาแก่เดือน
อ๋อ
พฤศจิกาเราอันนี้หกสิบเก้าอันนี้ยังหกสิบแปด
อ๋อ บรรยากาศยามเช้าครับ
แล้ว โอ้แม่ว่ายเก่งนะ ใช่เชื่อใช่เชื่อ นวิทย์เขารับไม่ได้ ตอนแรกว่าจะลงก็หน่อย ไปเลย เปิดแนบเลยเปิด แล้วแม่บอกเปิดแนบไว้พี่ตาดูก่อนเอาประดาออกกำลังกายแล้วนะขาแข้งมันจะได้หายปวดฮะ เวลาดูเรียนเหรอหัวชนหัวชนหัวชน หัวชน ไข่วะนะ
โอ้ยล้างตูดกันแล้วพี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย สุดทีเลย
ไม่ไว้หน้าแม่พ่อเลย
อ่า
เออไว้ได้โอ้ยก๊อฟระวังประดาเก่งด้วยเก่งมากเก่งด้วย
ค่อยๆค่อยๆยุบๆไป
ระวังประดาอยู่ลงอ่ะ ก๊อฟก๊อฟก๊อฟ
อ่าเหนื่อยนะ
เอาเอาไปเอาไปเลย
มาดูแลด้วยเลย เออมาดูแลด้วยเลย ฮะ ฮะ ไอโอเออ โอ้โหไม่ขยันขี้ชิบหายหาหน้าไส้เนี่ย โดนเลยสามคนเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิกมาเออเอามาปึ๊บปึ๊บ
โอ้ยลึก
ลึกเลย
จริงอะระดับน้ำมันต้องอย่างนี้
เขาเขาไม่เขาดูตัวเราว่ามันประมาณนี้อันตราย
สามคนไม่ไหวเนี่ย
เนี่ยถามต้องสู้แย่เลยว่ะ
เอาไปดูแลด้วยนะ
เอาเอาไอ้ดูแลด้วยเด้อ
เออ
ลอยน้ำไม่ลอยน้ำมากันหายใจ ไม่น้ำหนักเรา
ไม่ได้
ไม่ได้แต่ด้วยนะ ได้
ไม่ได้ครับ
ลอยน้ำมากันหายใจลอยน้ำ
จะเข้ากันเนี่ย
อะไร
เปิดเพลงเลยป้าเปิดเพลงเลย เปิดเพลงเปิดเพลงเลยมันมาแล้วเปิดมา
เดอะบลูฮาน่ารีสอร์ท มีสระว่ายน้ำนะคะ
แล้วมันหายไปเนี่ย
เดอะบลูฮาน่ารีสอร์ท
เมมเต็มเลย
นี่มันจะเป่าเนี่ยมาแล้วเหรอมันจะบำบัดไปด้วยไงมาแล้วเหรอ
บรรยากาศยามเช้า ดีเลยเชียว
มาแล้วเนี่ยของเนี่ยมันจะบำบัดมันเหมือนบนบ้านบ้านตาเขาแบบ คล้ายๆกันอ่ะมันจะบำบัดแล้วของมาให้เราไง ก็เรา ไม่ใช่มันเหมือนบำบัดน้ำแล้วเราน้ำนิ่งๆ
สบายจังเลยมีคนให้เกาะ
ทำไมอ่ะ
มาเขารองรับดู
เห็นไหม
ตอนแรก
นี่เหรอ
เอาเฮ้ย เออเออพี่ถ่ายวิดีโอ มามาเลย ลื่นเอา จะพังไหมนะ เออ ไอ้วเดี๋ยวกูจับผ้ามือไว้นะเดี๋ยวพึ่งนะ เอา
มันว่าไง ไอ้ตอมมันจะมาเหรอ ไอ้ตอมมันจะมาเหรอ
มันเพิ่งมาไปอ่ะสามสองหนึ่งดด เออ
ก็หงายดิหงายดิ
ปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ
อยากสิอยากสิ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 อยากสิไปหา แต่ว่าเมียหูถือตายอีกถือ
หนึ่ง เอายังหนึ่งสองสาม โอเค ไปอยู่ในน้ำ โอเค
สวยค่ะ อีกลูกไหมเหมือนกันเหนียว
หนึ่ง สองสาม โอเค
ออฟ ออฟออฟทำขายาวๆหน่อย
ขาหลัง ขาหน้ายืด ตูดตูดข้างหน้า
มันพลาดพี่ มันไฟไม่ได้
พร้อม ยังหนึ่งสองสาม โอเค
สวยงาม เรียงเบอร์ด้วยนะ
ตั้งผมเอาไว้ใส่มุมที่นั่งอยู่
อืมใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเลยปูอีกคนนึง <laughs>
เดี่ยวบ้าง เดี่ยวบ้างเดี่ยวบ้างเดี่ยวบ้าง